ไปค่ะพี่น้องยายไหมพาพี่น้องมาย่างเล่นค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะย่างเล่น ว่าสิพาไปเบิ่งต้นไม้ ออกประตูบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งต้นไม้ ถ่ายเล่นข้างในซื่อๆค่ะ บ่มีบ่มีหยังให้ลงมื้อนี้เลยถ่ายรูปตัวเองเล่น ถ่ายคลิปเล่นซื่อๆค่ะพี่น้อง อากาศก็เริ่มเย็นมาอีกแล้วนะพี่น้องเนาะอากาศเริ่มหนาวๆมาอีกแล้ว ทำไมก็ดูสิค่ะดูคิ้วไม่ได้เขียนนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้แต่งตัวจริงแต่ไม่ได้เขียนคิ้ว นี่ดูคิ้วค่ะไม่ได้เขียนเลย ล้นๆเลยค่ะ นี่ ขึ้นบันไดค่ะมืดๆพี่น้อง ขึ้นบันไดมืด ไฟตรงบันไดไม่มี มืด พาพี่น้องย่างเล่นค่ะ ยายไหมก็กินข้าวแล้วค่ะพี่น้องค่ะกินกับผัดซีอิ๊วค่ะมื้อนี้ผัดซีอิ๊วแซ่บแซ่บพี่น้อง กินข้าวผัดซีอิ๊วพอกินข้าวเสร็จก็ถ่ายคลิปเล่นๆค่ะ มีเท่านี้แหละพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe มื้อนี้ยายไหมขอตัวไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
ต้องเอาเสียงลงเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเข้าค่ะ
มื้อนี้ยายไหมมาถ่ายรูปตัวเองเล่นๆให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะสวัสดีค่ะ
ทำงานก่อนค่ะ